หลังจากที่เชลซีมีการประกาศแต่งตั้งเกรแฮม พอตเตอร์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย แน่นอนนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของผู้จัดการทีม ก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างที่ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเล่น ระบบการจัดการภายในทีม แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน นั่นก็คือนักเตะที่เคยนั่งสำรองอยู่ข้างสนาม อาจกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งก็เป็นได้ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูว่ามีนักเตะของเชลซีคนไหนบ้างที่มีโอกาสแจ้งเกิดภายใต้การทำทีมของเกรแฮม พอตเตอร์ คนแรกนะครับเกป้า อาริสบาลาการะบบการเล่นและแท็กติกของเกรแฮม พอตเตอร์นะครับเป็นการเล่นบอลกับพื้น และตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นตำแหน่งแรกที่เป็นคนเปิดการเล่นเกมรุก เพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูต้องเป็นคนที่มีทักษะและ basic ที่เล่นบอลกับเท้าได้ค่อนข้างดี เหมือนกับโรเบิร์ตซานเชสนะครับนายทวารของไบรตันซึ่งถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของเชลซีอย่างเกป้ามีทักษะในการใช้เท้าดีกว่าเมนดี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับบอลแรกความนิ่งการออกบอลสั้นและบอลยาวเกป้าดีกว่าเมนดี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับเมนดี้เองก็มีข้อผิดพลาดในการใช้เท้าไปแล้วในฤดูกาลนี้เกป้าเป็นคนสเปนเช่นเดียวกันกับโรเบิร์ตซานเชสทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูอาจมีการเปลี่ยนแปลงมือหนึ่งก็เป็นได้นะครับ คนต่อมานะครับเดนิสซากาเรียระบบการเล่นหลักๆของเกรแฮม พอตเตอร์สมัยคุมไบรตันจะเป็นระบบ สาม ห้า สอง หรือไม่ก็เป็นระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับและหนึ่งในตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมากนั่นคือกองกลาง box to box นักเตะของไบรตันที่เล่นตำแหน่งตรงนี้ได้อย่างโดดเด่นนั่นคืออีฟบิซูมาส่วนอีกคนนะครับที่ตอนนี้อยู่กับทีมและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือมอยเซส ไครเซโดในช่วงที่เอ็นโกโรกองเต้นะครับที่สามารถเล่นบทบาทนี้ได้ดีแต่ได้รับอาการบาดเจ็บนักเตะคนใหม่อย่างเดนิสซากาเรียนะครับที่สามารถเล่นบทบาท box to box ได้อย่างดีเยี่ยมตั้งแต่สมัยอยู่กับกลัดบักแถมยังเป็นนักเตะคนใหม่ของสโมสรที่รอโอกาสโชว์ผลงานนี่อาจจะเป็นนักเตะตัวเลือกที่ดีของเกรแฮม พอตเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ คนต่อมาอาร์มันโด โบยานะครับกองหน้าตัวเป้าของเชลซีที่มีอยู่ในตอนนี้มีแค่สองคนนั่นคือปีแอร์ เอเมริก โอบามายองและอาร์มันโด โบยานะครับถึงแม้โอบามายองจะเป็นนักเตะที่ทูเคิลเลือกเข้ามามีประสบการณ์เล่นที่สูงและเขาพร้อมจะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับโบยารวมถึงตัวรุกคนอื่นๆอีกด้วยนะครับส่วนโบย่าแม้จะประสบการณ์น้อยกว่าตัวรุกคนอื่นๆแต่มีความสดใหม่มีความแข็งแกร่งและพร้อมสู้ชิงตำแหน่งตัวจริงเหมือนกันพอเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับทุกคนก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด กองหน้าของไบรตันอย่างเดนนี่ เวลเบกสามารถเก็บบอลได้ มีความขยัน มีความเร็ว เล่น pressing ได้ และเล่นเกมโต้กลับได้ดีนะครับ ซึ่งโบย่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายเวลเบกมากๆ แถมยังหนุ่มกว่า มีแค่ประสบการณ์ที่ด้อยกว่าเวลเบก แต่พอตเตอร์ขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือที่ชอบปั้นเด็กอยู่แล้ว โดยมีสถิติที่บ่งบอกว่าเกรแฮม พอตเตอร์ส่งนักเตะที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ปี ลงเล่นเดบิวต์ในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบแปด คน นี่จึงเป็นโอกาสทองนะครับที่โบย่าต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรอง คนต่อมานะครับ คลายฮาแวร์ต คลายฮาแวร์ตมีฟอร์มการเล่นที่ยังไม่คงที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มา และส่วนมากจะมีฟอร์มการเล่นที่แย่มากกว่าฟอร์มที่ดี ถึงแม้ว่าในเกมพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดกับเวสต์แฮม ฮาแวร์ตจะเป็นตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมายิงประตูชัยให้กับทีมได้ก็ตาม แต่นั่นยังไม่เพียงพอที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทีมนะครับหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ฮาแวร์ตมีการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ นั่นก็เพราะโดนจับไปเล่นหลายตำแหน่งและหลายบทบาทมากเกินไป ทั้ง false nine ตัวรุกด้านข้าง ตัวรุกหลังกองหน้า นั่นจึงทำให้ฮาแวร์ตมีผลงานไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่เพราะแผนการเล่นเพียงอย่างเดียวนะครับ การจับบอล การจ่ายบอลความมั่นใจของเจ้าตัวก็ drop เองไปด้วยเช่นกันนะครับ แท็กติกหรือบทบาทที่จะทำให้คลายฮาแวร์ตเล่นได้ดีนั่นก็คือ Shadow Striker Shadow Striker นะครับ เป็นกองกลางตัวรุกหรือกองหน้าตัวต่ำที่มีหน้าที่คือการหาตำแหน่งสอดแทรกขึ้นมาทำประตู มันเป็นบทบาทที่ฮาแวร์ตทำได้ดีที่สุดตั้งแต่เล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่น และยิ่งแผนการเล่นหลักๆของเกรแฮม พอตเตอร์มีทั้ง สาม ห้า สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ซึ่งทุกแผนสามารถใช้งาน Shadow Striker ได้ทั้งหมด นั่นจึงอาจจะทำให้คลายฮาแวร์ตกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งก็เป็นได้ นี่คือสี่นักเตะของเชลซีที่ผมคิดว่าจะสามารถแจ้งเกิดในระบบของเกรแฮม พอตเตอร์ได้ และไม่ใช่เพียงแค่สี่คนนี้เท่านั้นนะครับ คอเนอร์ กาลาเกอร์ที่สามารถเล่นเป็น playmaker กึ่ง box to box ได้ ก็เป็นอีกคนที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เมสันเมาส์ก็อาจจะต้องถอยลงมามีส่วนร่วมกับเกมให้มากขึ้นในตรงกลาง โควาซิชกับจอร์จินโญ่นะครับ อาจต้องแย่งชิงตำแหน่งในบทบาทกองกลางเบอร์หก แต่สามารถให้ทั้งคู่ลงเล่นพร้อมกันได้ ส่วนคนที่ลำบากน่าจะเป็นฮาคิมซิเยก เพราะไม่มีแผนที่เหมาะสมกับฮาคิมเลยนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะยังไม่ชัวร์เลยว่าเกรแฮม พอตเตอร์จะเลือกใช้การเล่นแผนไหนกันแน่ แล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นนักเตะที่สามารถแจ้งเกิดในระบบของเกรแฮม พอตเตอร์ได้บ้าง ลองคอมเมนต์กันมาได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ